คูณนะคูณนาคูณเอาเลยคูณอาสบายดีที่น้องสบายดีคูณมวนเลยมวนเลยคูณมวนหมุนมุนมุนคูณคูณปิดหน้าไปทางนี้เลยหมุนไปหมุนมามุนคูณคูณอ้จะเป็นมวนครับคูณคูณ อืมอืมเปิดตัวเอาเอาคักๆเอาคักๆเอาเอาบลดน้อยเอาอืออือพูนพูนเฮ้ยเอาเอาหมดครูหมดบ้าเอาพูนเอาเอาคักๆักงามงงามงาม